แสงแรกของวันคลี่ผ่านหมู่ไม้ใหญ่ เสียงระฆังยามเช้าแผ่วก้องอยู่ไกลๆ ละอองหมอกเกาะบนยอดหญ้า ทุกสิ่งช่างนิ่งเสียจนแทบลืมไปว่า โลกยังหมุนอยู่เหมือนเดิม ณ ศาลาเก่ากลางวัดบนภูเขา พระภิกษุชรารูปหนึ่งนั่งหลับตาอยู่บนอาสนะ มือวางทับกันอย่างสงบ ใบหน้าท่านเต็มไปด้วยรอยย่นแห่งกาลเวลา แต่ในความนิ่งนั้นมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว ไม่ใช่ลมหายใจ หากเป็นจิตที่กำลังจดจำสิ่งเก่ากลับมา ในยามที่โลกภายนอกเงียบที่สุด โลกภายในของท่านกลับค่อยๆสว่างขึ้น เหมือนแสงเทียนเล็กๆในถ้ำมืด แสงนั้นไม่แรง แต่พอให้เห็นทาง และที่ปลายทางแห่งแสงนั้น มีภาคหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นภาพของทุ่งนากว้าง เด็กชายคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ท่ามกลางฝุ่นดินและเสียงวัวควาย เด็กคนนั้นคือท่านเอง ในอดีตที่ไกลเกินกว่าจะนับเป็นปี ความทรงจำของชีวิตที่ผ่านไปไม่ได้มาเป็นลำดับ มันพรั่งพรูเหมือนน้ำทะเลไหลบ่าลงจากผา ภาพชีวิตนับไม่ถ้วน บางครั้งเป็นชาย บางคราวเป็นหญิง บางชาติอยู่ในเรือนทอง อีกชาติกลับจบชีวิตในป่าอย่างโดดเดี่ยว ท่านเห็นความรัก ความแค้น ความกลัว ความสูญเสีย ทุกชาติภพมีทั้งสุขและทุกข์ เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง แล้วหายไป แต่ทะเลก็ยังคงอยู่ ท่านเห็นเด็กชายคนหนึ่งร้องไห้ตอนแม่ตาย เห็นชายอีกคนยกดาบทำร้ายคนเพียงเพราะความโกรธ เห็นหญิงสาวนั่งเฝ้าเทียนรอคนรักที่ไม่กลับมา และเห็นตนเองหลายร่างในหลายยุคที่ต่างไขว่คว้าสิ่งเดียวกัน คือความสุขที่ไม่เที่ยง ทุกภาพเต็มไปด้วยอารมณ์ แต่ยิ่งเห็นมากเท่าไหร่ ใจของท่านกลับนิ่งขึ้นเท่านั้น ในระหว่างที่จิตไหลย้อนกลับ มีสิ่งหนึ่งที่ท่านเริ่มเข้าใจ
ว่าความทรงจำทั้งหมดนั้น ไม่ได้เป็นของใครเลย มันเป็นเพียงการต่อเนื่องของเหตุและผล ทุกความดี ความชั่ว ความรัก ความเกลียด เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านไว้ในดินแห่งจิต เมื่อถึงเวลา มันก็ผลิดอกงอกผล ไม่มีใครหลบได้ ไม่มีใครยกเลิกมันได้ เพราะทุกผลคือเงาของการกระทำ ท่านเห็นภาพของตนเองในชาติหนึ่ง ที่เคยพรากชีวิตสัตว์เพราะความหิว แล้วอีกชาติหนึ่ง กลับเกิดมาเป็นสัตว์ รู้สึกถึงความเจ็บ ความกลัว แบบเดียวกับที่เคยสร้างไว้ ท่านไม่ได้กลัว แต่รู้สึกถึงความเข้าใจว่า ทุกการกระทำไม่ได้จบลงเมื่อมือเราหยุด มันดำเนินต่อไปในรูปแบบที่ต่างออกไป และเมื่อท่านยอมรับได้ว่า นั่นคือผลแห่งกรรม ใจก็เริ่มเบา เหมือนคนวางของหนัก ที่ถือมานานแสนนาน ภาพของชาติถัดไปปรากฏ ท่านเห็นตัวเองช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เห็นรอยยิ้มของคนที่ได้รับ เห็นความสุขแผ่วเบา เหมือนแสงแดดอุ่นยามเช้า ท่านเข้าใจแล้วว่า การให้คือร่องรอยเดียวที่ไม่สูญหาย แม้ร่างจะดับ แต่เมตตาจะยังคงอยู่ในจิต และนั่นอาจเป็นเหตุผล ที่จิตของท่านในชาตินี้ เลือกเส้นทางของสมณะ เส้นทางที่ไม่ได้หนีโลก แต่เข้าใจมันจนไม่ต้องหนี ขณะที่ภาพอดีตไหลต่อเนื่อง จิตของท่านเริ่มถอยออก เหมือนคนมองภาพในน้ำ ไม่เข้าไปแตะ เพียงมองด้วยความรู้ตัว ท่านเห็นความเกิด ความแก่ ความตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่างเปลี่ยนไม่รู้กี่ร้อยครั้ง แต่สิ่งหนึ่งไม่เคยเปลี่ยน นั่นคือ ผู้รู้ที่เฝ้ามองอยู่เบื้องหลังทุกชีวิต ผู้รู้ที่ไม่แก่ ไม่ตาย ที่รอคอยให้เราหันมารู้จักเขาอีกครั้ง เมื่อความเข้าใจนั้นเกิดขึ้น ภาพทุกอย่างค่อยๆจาง เหลือเพียงความว่างกว้าง ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีเพียงปัจจุบันที่ไม่เคยหายไป ในความว่างนั้น ไม่มีสิ่งใดให้กลัว เพราะสิ่งที่เรากลัวมาตลอด ไม่เคยมีอยู่จริง มันเป็นเพียงเงาของความยึด ที่เราสร้างขึ้นเอง ท่านกลับมาหายใจอีกครั้ง เสียงนกขานในยามเช้า แสงแดดเริ่มลอดผ่านใบไม้ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ผู้มองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ท่านลืมตาขึ้นช้าๆ มองดูทุกสิ่งด้วยสายตาใหม่ โลกไม่เคยหยุดหมุน แต่ใจหยุดหมุนไปแล้ว หลังจากนั้น ท่านไม่เคยพูดเรื่องระลึกชาติอีกเลย ไม่ใช่เพราะมันไม่จริง แต่เพราะท่านเห็นแล้วว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่า เราเคยเป็นใคร แต่อยู่ที่ว่า เรากำลังเป็นใครอยู่ตอนนี้ การระลึกชาติแท้จริง คือการระลึกถึงจิตของตนในทุกลมหายใจ การจำได้ว่า เรากำลังรู้ตัวอยู่ ไม่ใช่การจำว่า ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นอะไร เมื่อจิตระลึกได้ ใจก็เริ่มวาง เมื่อใจวางได้ ทุกสิ่งก็เริ่มเบา นี่แหละ การหลุดพ้น อย่างเงียบงาม ไม่ต้องผ่านประตูแห่งชาติภพ แต่ผ่านประตูของสติ ที่เปิดอยู่ตรงหน้าเราเสมอ แสงเย็นของวันคลี่ผ่านยอดไม้ เสียงระฆังย่ำค่ำดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนทยอยกลับบ้าน ศาลาเงียบงัน พระชรารูปนั้นยังคงนั่งอยู่ในท่าเดิม ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีน้ำตา มีเพียงใจที่รู้ว่า ทุกชีวิต ล้วนกลับบ้านอยู่เสมอ เพียงแต่บางคนยังไม่รู้ว่าบ้านของตนอยู่ที่ใจ หากวันหนึ่ง เราได้นั่งนิ่งพอ หายใจยาวพอ เราอาจไม่เห็นอดีตชาติ แต่เราอาจระลึกได้ว่า ความสุขที่เราตามหาทุกภพทุกชาติ ไม่เคยอยู่ที่ไหนไกล นอกจากในตัวเราเองนี่เอง และเมื่อเข้าใจเช่นนั้น เสียงของโลกภายนอกก็เบาลง เสียงของใจภายในก็ชัดขึ้น บางที นั่นอาจคือการระลึกชาติที่แท้จริง ระลึกว่า เราเคยเกิดมาเป็นคน และระลึกได้ว่า วันนี้ เรายังเป็นคนอยู่ เสียงระฆังดังครั้งสุดท้ายของวัน ลมเย็นพัดผ่านเงาไม้ แสงสุดท้ายสาดลงบนพื้นศาลา พระรูปนั้นยังคงนั่งนิ่ง ทว่าในความนิ่งนั้น มีความเข้าใจทั้งชีวิต ความเข้าใจที่ไม่ต้องมีคำพูด ไม่ต้องมีคำสอน มีเพียงการรู้ตัว ซึ่งคือสิ่งเดียวที่ต่อเนื่องข้ามภพชาติ และอยู่กับเราทุกลมหายใจ